ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นไปตามเหตุและปัจจัยในอดีต อย่างยุติธรรมเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์ไอริสโครเชต์โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ไอริสง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ พี่น้องคะวันนี้ขอมาส่งความสุขนะคะ ความสดใสสดชื่น ด้วยการถักดอกไม้นะคะ ดอกไม้แบบนี้ค่ะ2ชั้น6กลีบ นี่นะคะ สวยงามอีกแล้วพี่น้อง มีมานำเสนอให้กับพี่น้องได้ชื่นชมกันนะคะ ก็อุปกรณ์นะคะ ก็คือไหมเบอร์16 2เส้นควบ หรือพี่น้องจะใช้เบอร์20ก็ได้นะคะ หรือจะเบอร์16เส้นเดียวก็ได้ขนาดดอกไม้มันก็จะเล็กลดหลั่นกันตามไปขนาดของเส้นไหมนะคะ ส่วนเข็มครูฝนจะใช้เบอร์นี้นะ ขนาดหัว 1.50 mm นะคะ ขนาดเข็มและไหมเนี่ย พี่น้องเลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ เอาที่เราชอบจะดีที่สุดนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ เราเริ่มต้นกันนะ เราจะทำเมจิกริงนี่นะคะ ให้ปลายเส้นไหมอันนี้อยู่ด้านล่างนะคะ อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะทำห่วงหรือว่าทำเมจิกริงที่เขาเรียกกันนะ ก็จำเข้ามาละค่ะ ม้วนแล้วก็ดึงมา ดึงอันนี้เป็นโซ่ที่1นะคะ เราจะได้ห่วงวงกลมแบบนี้ โซ่ที่1โซ่ที่2โซ่ที่3แบบนี้นะคะ แล้วให้เราพันหัวเข็มนะคะ พอ1คอหรือว่าถักตัว F ลงไปในห่วงนี้ทั้งหมด11หลักนะคะ เราไปพร้อมกันนะ หลักที่1หลักที่2หลักที่3 4 5 6 7 8 9 10 11พอเราได้11โซ่แล้วให้เราดึงเส้นนี้นะคะ ดึงให้เข้ามาชิดกันค่ะ จับไว้ จับไว้แล้วก็ดึง ดึงอย่างนี้นะคะ ให้มันชิดกันเลย แล้วทีนี้เราก็จะมา จิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มตรงโซ่1 2จิ้มโซ่ที่3ตรงนี้นะคะ4มาค่ะ4ติดกันแบบนี้ ช่วงตรงนี้มันยังงอๆอยู่ไม่ต้องตกใจนะคะเราไปต่อ ก็ ขึ้นโซ่3โซ่3แบบนี้แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องถัดมานะคะ ลงในช่องถัดมาแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วยโซ่3 1 2 3พันหัวเข็มลงในช่องถัดมาค่ะไม่ต้องเว้นนะคะ ลงในช่องถัดมา พันหัวเข็มลงในช่องถัดมาตรงนี้เราจะใช้2หลักคู่กันแบบนี้นะคะ แล้วก็คั่นด้วยโซ่3พันหัวเข็มในช่องถัดมาค่ะ เราจะทำแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด6คู่นะคะซึ่งเขาก็จะลงตัวพอดี คั่นด้วยโซ่3นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยพี่น้องดูแลสุขภาพกันนะคะ คั่นด้วยโซ่3ลงคู่แบบนี้นะคะแต่ลงช่องละ1หลักนะ นะคะ คั่นด้วยโซ่3ดอกไม้นี้พี่น้องจะนำไปต่อยอดทำเป็นเสื้อ ไปติดกระเป๋าตกแต่งกระเป๋าหรือว่า ตกแต่งอะไรอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่น้องจะไปต่อยอดกันเลย นะเราจบตรงนี้แล้วนะคะเราได้ทั้งหมด6คู่แล้วเราให้จิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มใน1 2จิ้มในโซ่ที่3แบบนี้แล้วก็ดึง4มา เราได้แล้วนะคะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6คู่เขาจะลงตัวพอดีนะคะ เราไปต่อนะ ไปต่อก็จิ้มในช่องนี้เลยค่ะตรงกลางนี้เลยเป็น x แบบนี้ พันหัวเข็ม1ครั้งหรือ F 1หลักก่อนตรงนี้นะคะ หลักถัดไป ให้เราพันหัวเข็ม2ครั้งพันลงในช่องเดิมนะคะ จิ้มลงในช่องเดิม หลักที่1พัน2ครั้งนะคะอันนี้ หลักที่2พัน2ครั้ง หลักที่3หลักที่4หลักที่5 หลักที่6แล้วก็พันครั้งเดียวนะคะหลักสุดท้าย ปิดงานตรงนี้ปิดกลีบ นี่นะคะแล้วก็จิ้ม X นี่ค่ะช่องตรงกลางนี้ค่ะ ในหนึ่งกลีบเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด8หลักนะคะ พอ1คอ1หลักแล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นพันสองครั้ง6หลักแล้วก็ปิดด้วยพอ1คอ ก็รวมแล้ว6 7 8โอเคนะไปต่อนะคะ พอ1คอก่อนตรงนี้ หลักแรกแล้วก็พอ2คอ หรือพันสองครั้งนี่นะคะ ลงไปทั้งหมด6หลัก2 3 4 5 6แล้วก็พอ1คอค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วจิ้ม X ตรงนี้ค่ะ แล้วพอ1คอลงตรงนี้เปิดงานก่อนเลย ตามด้วยพอ2คอไป6หลักนะคะ พอ2คอ สักครู่นะ2คอ2 1แล้ว มันไม่มา2 3 4 5 6ปิดงานด้วยพอ1คอนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จิ้ม X แล้วเราก็ถักแบบเดิมนี้ไปต่อนะคะ ทุกคนคะเรามาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะกลีบที่6เราก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกันทุกกลีบเลย2แล้ว3 4 5 6สุดท้ายนะคะ พอ1คอปิดงาน ตรงนี้ แล้วนี้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ C ขึ้นมา แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อชั้นที่2กลีบใหญ่นี้นะคะ ถักโซ่ไป2โซ่ค่ะ1และ2แบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราจิ้มเข็มนะคะสอดขึ้นมาค่ะ สอดแบบนี้นะสอดด้านหลังด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะโซ่2แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ จิ้มแล้วงัดมา งัดมานี้นะคะ งัดมาให้เป็นตัว X เอาใหม่นะเดี๋ยวหลุด <laughs> เอาใหม่นะคะ โซ่2จิ้มก่อน ถ้าเราดูด้านหลังเราก็ดูแบบนี้ก็ได้จิ้มแบบนี้ นะคะ แต่ถ้าเรามองด้านหน้า ให้เราจิ้มย้อนกลับมาอย่างนี้ จิ้มแล้วงัดไป ดึงขึ้นมาค่ะ ดึงไม่หมดอีกแล้ว ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะก็จะได้2เส้นคู่แล้วถัก X มาแบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เหมือนเรา ขยับเลื่อนห่วงลงไปนะคะ ต่อด้วยโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5จิ้มเหมือนเดิมค่ะ เรามองด้านนี้นะถ้าด้านนี้แล้วก็จะจิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มผ่านรู ตรงนี้นะคะตรงหว่าง2หลักเนี่ย ผ่านไปแล้วก็ดึงขึ้นมา แบบนี้ค่ะ1 2 3 4 5นี่นะคะ มาค่ะแล้วก็จิ้มอีกค่ะนี่ค่ะ จิ้มให้มันโผล่มาอย่างนี้แล้วก็เราก็งัดไปด้านหลังให้มันผ่าน2หลักนี้ไปนะหว่างกลาง2หลักเนี้ยค่ะ3 4 5ตรงนี้เราจะใช้โซ่5นะคะ จิ้มเหมือนเดิม นะผ่านตรงนี้ไป เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยติด ตรงนี้ค่ะ แรกๆเราจะไม่ชินมือนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะชินมือ อย่างนี้นะจิ้มแล้วก็งัด ใช้ไหม2เส้นจะมีปัญหา <laughs> หลุดนะคะ ดึงไม่หมดนะถ้าเราใจร้อนนี่จะดึงไม่หมดนะ นะคะ1 2 3 4 5จิ้มอีกนะคะ อีกอันนึงจิ้มขึ้นมา1 2 3 4 5มาถึงตรงนี้นะให้เราจิ้มนี่ค่ะ ตรงนี้เลยแล้วก็ดึง4มาอย่างแบบนี้ ต่อด้วยโซ่4ค่ะ1 2 3 4เราจะทำชั้นถัดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ชั้นที่2นะคะ พอเราทำชั้นที่2นี่ให้เราพันหัวเข็ม หลักแรกนะคะพัน3ครั้ง2แล้วนะ3พัน3ครั้งแล้วมาลงตรงนี้นะคะ ปลด1ปลด2ปลด3แล้วก็ดึงรวบ หลักต่อไปให้พัน4ครั้งค่ะ3และ4แบบนี้นะคะ ถักไปทั้งหมดเนี่ย11หลักนะคะ11หลักนี่รวมหลักไอ้3 พัน3ครั้งด้วยนะ มันได้2หลักแล้วพัน4ครั้งต่อค่ะ3 3แล้วนะคะ พัน4ครั้งนะคะ3แล้ว หลักที่4หลักที่5หลักที่6เดี๋ยวเราเลื่อนเข้าไปหน่อยหนึ่งนะ หลักที่6นะเลื่อนให้เขาชิดกันแบบนี้ หลักที่6แล้วนะคะ หลักที่7หลักที่8หลักที่9ได้9หลักแล้วนะคะ ยังพัน4ครั้งอยู่ หลักที่10หลักที่11สุดท้ายให้เราพัน3ครั้งนะคะ ลงที่เดิมค่ะ ลงในช่องเดิมนี้เดี๋ยวเราขยับหนึ่ง ลงในช่องเดิมนี้นะคะ1พัน3ครั้ง ทีนี้ถัดมาเราจะปิดกลีบนะคะโดยการพัน1ครั้ง ให้เราลงตรงนี้นะคะอ้อมมานี่ นี่นะคะสอดเข็มลงไปใต้นี้นะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ตรงนี้ใช้พอ1คอนะคะ เราจะได้แล้ว1กลีบนะคะ1กลีบแล้วเดี๋ยวเราจะทำกลีบต่อไปซึ่งเราก็จะถักเหมือนกันนะคะพี่น้อง หลักแรกให้พัน3ครั้ง หลักแรกและหลักสุดท้ายนะ จะใช้พัน3ครั้งนะคะ หนึ่งหลักนี้นะ อันนี้พัน4ครั้ง นี่นะคะ หลุด เอาใหม่นะ 3 4หลักที่2หลักที่3เราจะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ได้3หลักแล้ว พัน4ครั้ง หลักที่4หลักที่5เดี๋ยวขยับเขานิดนึง เวลาพันนะ จับเส้นไหมไว้แบบนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าผลจะถนัดแบบนี้ค่ะ หลักที่6แล้วเวลานั้นไหมเขาจะรับปล่อยออกมาเนี่ย เขาจะเรียบเท่ากันสม่ำเสมอนะคะ <coughs> หลักที่7ไหน7แล้วไหม 7แล้วค่ะ หลักที่8ขยับเขานิดนึง 8แล้วนะคะ หลักที่9หลักที่10สุดท้ายนะคะ หลักที่11ปิดงานก็พัน3ครั้งแล้วลงที่เดิม หลุด เอาใหม่นะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นโค้งๆงอๆงี้ไม่ต้องตกใจนะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็พอ1คอ สอดเข็มไปใต้นี้นะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ แล้วก็ปลด นะ แล้วก็พัน3ครั้งไปกลีบต่อไปในช่องถัดมาเลยนะคะ ถักไปแบบนี้ให้ครบจนครบ6กลีบเลยนะคะพี่น้อง ตอนนี้เราถักมาถึงกลีบที่6นะคะ นี่ถักได้1 2 3 4 5 6หลักที่6แล้วกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ หลักที่7หลักที่8หลักที่9หลักที่10หลักที่11 พัน3ครั้งเหมือนเดิม ทีนี้เรามาจบงานด้วยกันนะคะ เราจบงานเราก็ใช้พอ1คอเหมือนเดิมนะคะแต่ให้เรา สอดไปใต้นี้ค่ะ อ้อมมา เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปล่อย และปล่อย นะคะมันก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราจะปิดงานนะคะ ปิดงานก็คือจิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มตรงโซ่นี้นะคะตรงปลายนี้ตรงช่องนี้ค่ะ แล้วดึงซีมา นี่นะคะ เราได้แล้ว แต่ทีนี้ เราจะเก็บริมด้วยกันเขาจะงองออย่างนี้ก่อนนะคะ ทุกคน ไม่ผิดนะ นี่ค่ะที่งานของเราเสร็จออกมาเราได้แบบนี้ทีนี้เราจะไปต่อนะคะ เราจะไปต่อก็อ๋อนะ ลืมเปิดไฟ เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เนาะพอฝนจะตกมันก็เลยดูมืดๆหน่อย ขออภัยนะคะ มาค่ะ ขัดจังหวะนิดนึงนะพี่น้องนะ พอเราได้แบบนี้นะคะให้ถักโซ่หนึ่ง เราจะเก็บงานด้วยการจิ้มนี่ค่ะ จิ้มสี่ดึงขึ้นมา โซ่หนึ่ง จิ้มช่องต่อช่องเลยนะคะ จิ้มแบบนี้วนไปค่ะ จิ้มไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ แล้วจิ้มแล้วดึงแบบนี้ ในช่องนี้ค่ะแล้วก็ดึง พอถึงตรงนี้นะคะ ตรงมุม โซ่หนึ่งก่อน ให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มสอดลงไปแบบนี้นะคะ สอดลงไปแบบนี้ ตรงที่เป็นหลักตัว F นี่นะคะ สอดลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงรวบ นี่นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วจิ้มในช่องถัดไปเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่งก่อนนะคะ พอถึงมุมตรงนี้ให้จิ้มลอดใต้หลัก F ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา รวบ แล้วโซ่หนึ่ง แล้วก็ถักไปต่อนะคะ ถักไปจนถึงกลีบสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดงานด้วยกันค่ะ เราถักมาถึงกลีบที่6กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ นี่คือรอบสุดท้ายที่เราเก็บงาน นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดอกไม้สวยๆกันนะคะ พี่น้อง แล้วเราก็เอาไปต่อเป็นเสื้อ เป็นเสื้อต่อดอก เสื้อไอริสโครเชต์หรือว่าจะเป็นไปตกแต่งกระเป๋าหรือชิ้นงานอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะ สุดท้ายนี้นะคะ เราก็จิ้มเหมือนเดิมค่ะ จิ้มเหมือนเดิม ดึงขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วดึงอีกครั้งหนึ่ง จับไว้ก่อน เราตัดไหมแล้วนะคะ พอเราตัดไหมแล้วเราก็ดึงออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ ทีนี้เราเหลือปลายเส้นไหมนี้นะคะ ให้เราจิ้มสอดด้านหลังนี้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ไหมไปด้านหลังนะคะ ดึงไปด้านหลังแบบนี้นี่ด้านหน้าชิ้นงานเราเป็นแบบนี้ แล้วก็จัดระเบียบนิดนึงนะคะ พอเราเสร็จแล้วอะ จัดระเบียบเขานิดนึง ก่อนที่เราจะนำไปรีดนะคะ เพราะว่าอันนี้เราพัน หลายครั้งอะพัน4ครั้ง มันอาจจะโยเยไปบ้าง นะ เราค่อยๆใช้มือเราเนี่ยจัดดึงๆ เคล็ดลับ ของดอกไม้ดอกนี้ก็คือเนี่ยจัดระเบียบนะ ก่อนที่เราจะไปรีดนะคะ ถ้าเรารีดอะให้เรารีดด้านหลังนะคะ ทุกคน ทีนี้ปลายเส้นไหมเนี่ย เราจะเก็บแบบไหน ของคุณฝนจะใช้วิธีแบบนี้ซึ่งเพื่อนบอกมานะคะ เก็บแบบนี้ ก็ความดีความชอบต้องยกให้เพื่อนนะ <laughs> นะเราก็บอกต่อกันไปนะไม่ได้ซื้อได้หา แบบนี้นะคะ ถัดมาอีก นี่นะคะ แบบนี้เวลาเราไป นำไปซักหรืออะไรเนี่ยมันจะหลุดยากนะคะพี่น้องเนี่ยนะคะ ส่วนเหลือตรงปลายเราก็จะซ่อนตรงนี้ ทีนี้มันยาวเกินไปเราก็ตัดทิ้งไปบ้าง แค่นั้นเองค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันดึงให้เขาแน่นๆนิดนึง พอแน่นแล้วก็เราก็ใช้วิธีเดิมค่ะ ดึงมาแล้วก็ดึงอีกทีหนึ่งแบบนี้ ก็จะแน่น สัก2หรือ3ครั้งนะคะ เพื่อความมั่นใจก็คือ3ครั้งแน่นอน นี่ค่ะ รับรองซักยังไงก็ไม่หลุดนะคะ นี่แล้วก็ซ่อนปลายไหมอีกรอบหนึ่ง ซ่อนไว้แถวนี้นะคะ ที่เหลือแล้วก็ตัดทิ้ง นี่ค่ะเสร็จสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวพี่น้องก็นำไปรีดนิดหนึ่งนะคะรีดไฟอ่อนๆนะรีดด้านหลังนะคะด้านหน้าเนี่ยต้องรีดให้อย่างเบามือและไฟอ่อนๆเราก็จะได้ดอกไม้ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคือดอกไม้สองชั้นของเราดอกไม้สองชั้น6กลีบนะคะ สวยงามสมความ อะไรนะ <laughs> สมกับความที่เรามุ่งมั่นบักบั่นทำมันจนเสร็จนะคะนี่ ดอกไม้สองชั้น ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับครูฝนมาตลอด ขอให้ทุกท่านมีความสุขในงานถักนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะทั้งกายและใจเลยสวัสดีนะคะ